มือปราบสิบทิศ ภาค2ฤทธิ์คุณนาย ตอนที่ 74 จากบทประพันธ์ของสิงขอน ป้าบัวทองรีบสนับสนุนทันที ป้าเห็นด้วยที่ผู้ใหญ่ว่านะเองน่ะสวยน่ารักนะนิดอย่ามาดักดานอยู่ที่นี่เลยขายที่ดินไปเถอะแล้วก็ไปซื้อห้องแถวดีๆสักห้องเปิดร้านเสริมสวยอย่างที่ผู้ใหญ่ว่าน่ะถูกต้องที่สุด ค่ะนี่ก็กำลังคิดอยู่ขอทำบุญให้พ่อแม่กับน้องเสร็จซะก่อนนี่ลุงเล็กใครนะที่มาขอซื้อที่ของพ่อตอนที่นิดไปเรียนเสริมสวย โอ้คุณนายสารวัตรใหญ่คุณนายอำเภอแต่เอ็งไม่ต้องห่วงหรอกข้าจะจัดการให้ที่ดินของพ่อเอ็งน่ะมีทั้งหมด7 ไร่เขาให้ไร่ละ300,000ทั้งหมดก็เป็นเงิน2,100,000เอ็งอยู่เฉยๆถึงเวลาก็ไปเซ็นชื่อแล้วรับเงิน2 ล้านที่ว่าเอ็งว่าดีไหมล่ะ ค่ะทุกอย่างนิดคงต้องพึ่งลุงเล็กนิดไม่รู้เรื่องอะไรเลย ได้เลยข้าจะจัดการให้ทุกอย่างขอเพียงเองเชื่อใจข้าอย่างที่ข้าบอกเราคนบ้านเดียวกันโดยเฉพาะข้าเป็นผู้ใหญ่บ้านที่นี่เป็นเพื่อนพ่อเองข้าต้องรักษาผลประโยชน์ให้เองอยู่แล้ว นี่ขอตัดสินใจอีกทีหลังจากงานผ่านพ้นไปแล้วนะคะได้งั้นเราก็คงพูดกันเท่านี้ก่อนเสร็จงานค่อยว่ากันอีกที ผู้ใหญ่เล็กกระหยิ่มยิ้มย่องอยู่ในใจ วันนี้อีกเช่นกันที่ผู้คนมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพได้ประกอบพิธีทางศาสนาและทุกอย่างไม่ผิดจากการเหมือนเมื่อมีศพตั้งอยู่ทางร้านเสริมสวยที่ปาริชาติไปเรียนก็ยกขบวนกันมาร่วมพิธีเป็นคันรถตู้ ผู้คนหมู่บ้านอื่นที่เป็นญาติสนิทมิตรสหายผู้ตายก็มาร่วมพิธีกันคับคั่งต่างก็สลดอดหูไปด้วยเมื่อเห็นเพียงห่อเถ้ากระดูกเพียงถุงเดียวเท่านั้นแทนที่จะเห็นเป็นโลงศพเช่นกับศพอื่นๆที่ทำให้เจ้าภาพสาวต้องแปลกใจและตื่นเต้นไปด้วยเมื่อรถตู้คันนั้นแล่นมาจอด แล้วผู้ใหญ่เล็กก็รีบเข้าไปรับยกมือไหว้อย่างนอบน้อมพาผู้หญิงสองคนวัย40 เศษทั้งคู่เครื่องเพชรเครื่องทองพราวเต็มตัวไปหมดเข้ามาในเต็นท์ นิดมานี่สินี่คุณนายวดีคุณนายท่านสารวัตรใหญ่โรงพักบ้านเรานั่นคุณนายนวลแขคุณนายท่านนายอำเภอบ้านเรานี่นิดลูกสาวคนเดียวของผู้ตายครับ ปาริชาติรีบรับไหว้คนทั้งสองอย่างนอบน้อมและตื่นเต้นระคนแปลกใจที่ทำไมคนใหญ่คนโตถึงเพียงนั้นมางานศพพ่อแม่ฝ่ายคุณนายทั้งสองรับไหว้ พักพริ้งรีบกล่าวด้วยว่าหนูฉันกับคุณนายวดีรู้จักกับพ่อหนูนะจึงมาแสดงความเสียใจและขอร่วมทำบุญด้วย ขอบพระคุณนะคะหล่อนรับเอาซองขาวจากคุณนายทั้งสองจากนั้นผู้ใหญ่เล็กได้เชื้อเชิญนวลแขกับวดีเข้าไปนั่งเก้าอี้หน้าสุดรอเพียงพระเท่านั้น ทุกอย่างพร้อมแล้วปาริชาติต้องรีบออกไปรับแขกในฐานะเจ้าภาพจะนั่งหนักอยู่ที่ใดที่หนึ่งไม่ได้ ผู้ใหญ่เล็กรีบเอียงหน้ากระซิบคุณนายนวลแข ทุกอย่างนะไม่เป็นปัญหาละครับผมน่ะกล่อมแล้วเด็กนั่นเหรอครับมันมอบหมายให้ผมจัดการหมดทุกอย่างจากนั้นคงจะไปเซ้งห้องแถวเปิดร้านเสริมสวยผมไม่ให้มาอยู่แถวนี้หรอกยังไงแล้วคุณนายอยู่ทางโน้นช่วยอีกแรงผมว่าทุกอย่างจะไปโลดได้ฉันจะให้เมียนักการอำเภอไปเดินเรื่องเซ้งตึกแถวไว้รอเอาตามนี้นะคุณยายว่าดีนางหันไปถามคนข้างๆเบาๆค่ะ คุณนายวดีเอียงหน้ามาทางผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่ต้องประกบอย่าให้คลาดสายตานะณเดชน์มันทำท่าจะบ้าเรื่องนี้อยู่ด้วยเข้าใจที่พูดแล้วใช่ไหมครับผมน่ะรู้เรื่องแล้วรับรองเลยเรื่องนี้ช่วยเรียนคุณนายพักพริ้งและก็คุณสมบัติด้วยว่าทุกอย่างเรียบร้อยดำเนินงานต่อได้เลย ตอนสายของวันนี้ผู้ใหญ่เล็กได้พาปาริชาติมาให้การกับร้อยเวรเจ้าของคดีโดยขับปิกอัพมาส่งถึงโรงพักเลยทีเดียวและทั้งสองเข้าไปในห้องสอบสวนทันทีทั้งสองฝ่ายทำความเคารพซึ่งกันและกันตามประเพณีนั่งหน้าโต๊ะร้อยเวรหนุ่ม ก่อนที่ร้อยตำรวจตรีณเดชน์จะกล่าวอะไรออกมาพลจรัญเสมียนคดีรีบเข้ามาชิดเท้าบอกเสียงรัวร้องสารวัตรใหญ่ให้ไปพบเดี๋ยวนี้เลยที่บ้านพักครับเหรอผู้ใหญ่กนิดรอเดี๋ยวเดียวนะครับเชิญครับนายตำรวจหนุ่มรีบสาวเท้าออกจากใต้ถุนโรงพักก้าวยาวๆไปที่บ้านพักสารวัตรใหญ่ซึ่งอยู่ด้านหลังของโรงพักห่างเพียง20กว่าเมตรเมื่อก้าวเข้าไปพบพันตำรวจโทสมัยและคุณนายวดีนั่งจิบกาแฟกันอย่างสบายอารมณ์ณเดชน์นึกว่ามีเรื่องรีบเร่งอะไรกลับพบนายนั่งจิบกาแฟสบายๆนั่งสิกาแฟไหมขอบคุณครับผมขอชาจีนดีกว่าครับ พลขับชื่อทินหรือจ่าสิบตำรวจสุทินรีบรินชาจีนหอมกรุ่นทันทีแล้วก็หลบไปทางด้านหลัง คุณนายวดีรีบเอ่ยถามเบาๆ ผู้ใหญ่เล็กพาหนูคนนั้นมาให้การใช่ไหมครับกำลังรอผมสอบอยู่เธอตั้งประเด็นไปเลยนะว่านายบุญหลงตายเพราะถูกไฟคลอกเนื่องจากหลับเพลินถ้าหนูคนนั้นพยายามให้การนอกประเด็นเนี้ยเธอก็ทำอย่างที่ฉันบอก คุณนายวดีถือโอกาสสั่งการ ณเดชน์หันไปทางเจ้านายโดยตรงซึ่งถูกกำชับทำนองเดียวกันว่าคุณทำตามที่คุณนายบอกเถอะณเดชน์คือว่าณเดชน์ลืมคำพูดผมแล้วหรือไงผมจะสนับสนุนเงินดาวรถให้คุณ100,000มีเมื่อไหร่ค่อยใช้คืนผม ครับขอบคุณครับ เป็นคำพูดที่ดีที่สุดที่เขาควรจะพูดในเวลานี้ งั้นก็คงโอเคคุณรีบโยนเรื่องทั้งหมดเข้าหีบซะเมื่อทำสำนวนเสร็จเรียบร้อย พันตำรวจโทสมัยสั่งการกำชับอีกครั้งครับผม มีอีกอย่างหนึ่งหวัดดีคุณบอกสิ คุณนายผู้ปราดเปรื่องรีบเอ่ยณเดชน์คุณรู้ไหมเวลาเนี้ยหนูปาริชาตินั่นกำลังจะมีเงินล้านแล้วนะ เกี่ยวกับคดีหรือเปล่าครับคุณนาย เกี่ยวบ้างไม่เกี่ยวบ้างคืองี้หนูปาริชาติจะขายที่ดินตรงนั้นแหละให้นักธุรกิจกรุงเทพมีฉันกับคุณนายในอำเภอคุณนายรองผู้ว่าเป็นประสานงานให้หนูคนนั้นขายที่ตั้ง2 ล้านกว่าเธออย่ากวนให้น้ำขุ่นก็แล้วกันตรงข้ามกลับช่วยสนับสนุนให้หนูคนนั้นขายฉันเชียร์ให้เธอรีบจีบไงณเดชน์หนูคนนั้นสวยน่ารักด้วยตอนนี้ผู้ใหญ่เล็กเป็นผู้ปกครองถ้าตกลงโอเคเธอมีแฟนเป็นเจ้าของเงินล้านเชียวนะณเดชน์พยายามระงับอาการชนิดหนึ่งและพยายามทำสีหน้าให้เป็นปกติและยิ้มออกมา คงไม่ก้าวไปถึงขั้นนั้นกระมังครับคุณนาย เธอว่าเป็นไปไม่ได้อย่างนั้นเหรอ คงจะอย่างนั้นล่ะครับเอาหน้าฉันจะพูดกับผู้ใหญ่เล็กให้ในฐานะผู้ปกครองทางโน้นนี่ณเดชน์ฉันบอกอะไรเธออย่างหนึ่งนะเธอน่ะเป็นนายตำรวจเมื่อเธอแต่งงานภรรยาเธอจะต้องเป็นคุณนายคุณสมบัติของคุณนายน่ะอันดับแรกจะต้องสวยหุ่นดีต่อไปจะต้องมีฐานะนะขืนเอาคนจนๆถูกดูถูกแย่เลยแล้วอย่างสุดท้ายจะต้องมีความรู้หนูคนนี้เข้าหลักเกณฑ์ทุกอย่างเอานะฉันจะจัดการให้ ขอบคุณครับไม่มีอะไรแล้วผมขอตัวสอบปากคำนะครับ นาทีต่อมาณที่โต๊ะทำงานร้อยตำรวจตรีณเดชน์รีบเอ่ยกับนายเล็ก เชิญผู้ใหญ่ออกไปก่อนครับเสร็จแล้วผมจะส่งคืน ผู้ใหญ่บ้านอมยิ้มถามว่านั่งฟังการสอบสวนด้วยไม่ได้หรือรองเมื่อนิดพูดอะไรผิดผมจะได้แก้ไขให้ไม่ได้หรอกครับผิดระเบียบ เล็กรีบออกไปแต่ไม่หวั่นใจอะไรเพราะกล่อมเกลามาดีแล้ว ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆที่ร้อยตำรวจตรีณเดชน์พนักงานสอบสวนหนุ่มฟ้อทำการสอบสวนบันทึกปากคำนางสาวปาริชาติเมื่อเสร็จสรรพได้ให้ลงลายมือชื่อเป็นหลักฐานอย่างถูกต้อง จากนั้นนายตำรวจหนุ่มได้พาเจ้าทุกสาวมาส่งให้กับผู้ปกครองยามนี้คือผู้ใหญ่เล็กซึ่งกำลังคุยอยู่กับสิบเวรรีบลุกพรวดพราดถามเสียงดังเรียบร้อยแล้วหรือรองครับผู้ใหญ่เล็กยิ้มกว้างว่างๆเชิญไปที่ควานสิรองล่อลาบปลาสดๆกันขอบคุณครับผมคงต้องไปแน่ๆเอ่ยพร้อมกับหันไปทำตาชนิดหนึ่งต่อสาวเจ้าซึ่งหล่อนเอียงอายหน้าแดงระเรื่อไม่เอ่ยอะไรออกมา โอ้โหได้เลยรองเวลาเนี่ยนิดมันพักที่บ้านป้าแต่เวลารองไปต้องลงบ้านผมผมจะเรียกนิดมันมาก็แล้วกันเท่านี้นะครับ ต่างก็ยกมือไหว้ล่ำลากันตรงนั้น บ่ายจัดของวันนี้คุณนายพักพริ้งภริยารองผู้ว่าชาญ มารถเบนซ์โดยนั่งคู่มากับนายสมบัตินักธุรกิจพันล้านรถจอดที่หน้าอาคารที่ว่าการอำเภอเลยทีเดียวเพราะจุดนัดพบคือห้องของนายอำเภอ ทันทีที่ฝ่ายเย้าคือนายอำเภอชลิตคุณนายนวลแขและคุณนายวดีกับฝ่ายเยือนคือคุณนายพักพริ้งกับเสี่ยสมบัติเจอกันต่างก็ไหว้และทักทายกันเสียงดังลั่นห้องตามประสาของคนคุ้นเคยกันและคนที่เป็นเจ้าเป็นนาย น้ำชากาแฟถูกเสิร์ฟโดยพนักงานพิมพ์ดีดบนอำเภอและก็ล่าถอยออกไปปล่อยให้เจ้านายได้คุยกัน คุณนายวดีรายงานให้คุณนายพักกับเสียทราบสิ นวลแขรีบบอกวดีรีบขยับค่ะทุกอย่างเรียบร้อยนางสาวปาริชาติลูกสาวคนเดียวของนายบุญหลงได้มอบความไว้วางใจและก็เรื่องราวการขายที่ดินแปลงนั้นให้กับผู้ใหญ่เล็กแล้วค่ะต่อไปก็เป็นเรื่องของคณะเราที่จะต้องเดินหน้าให้รวดเร็วเพื่อผืนแผ่นดินนั้นตกเป็นของบริษัทและดิฉันขอบอกกับทุกคนได้สบายใจอีกว่าร้อยเวรเจ้าของคดีคือณเดชน์ซึ่งทำท่าจะพูดนี้ได้หมอบราบคาบแก้วไปแล้ว คืออย่างนี้ค่ะสารวัตรใหญ่แฟนดิฉันเรียกไปทั้งขู่ทั้งปลอบที่ขู่ก็ให้ทำเป็นสำนวนผู้ตายถูกไฟคลอกที่ปลอบก็ให้สัญญาว่าจะให้ยืมเงิน100,000ไปดาวน์รถเงินยืมนั้นมีเมื่อไหร่ก็ค่อยใช้คืนค่ะ งั้นเงินจำนวนนั้นเบิกจากเงินกองกลางของพวกเราเลยครับผมจะขออนุมัติจากบริษัทเองเสี่ยสมบัติรีบสอด ก็ดีทางสารวัตรใหญ่สมัยจะได้ไม่หนักคนเดียวใช่ไหมครับคุณนายวดีในอำเภอชลิตถามขึ้น ก็สดแท้แต่ที่ประชุมจะเห็นสมควรค่ะดิฉันกับสารวัตรใหญ่ทำเพื่อส่วนรวมค่ะ โอเคเลยสมบัติตัดบทคราวนี้ก็เป็นเรื่องของคุณนายนวลแขละที่จะเรียกที่ดินอำเภอมาจัดการเรื่องเปลี่ยนชื่อนางสาวปาริชาติให้เป็นชื่อของบริษัทเราให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ตอนนี้แบงก์ก็เร่งผมยิกยิกอยากจะเอาเงินออกให้พวกเราเต็มแก่แล้ววันเว้นวันโทรถึงผมนาจะบอกให้ โอเคเลยคุณพี่ขาช่วยออกคำสั่งเรื่องนี้กับที่ดินอำเภอ ไม่ต้องคุณว่าของคุณไปเถอะพวกที่ดินอำเภอเงี่ยวหูรอว่าเมื่อไหร่คุณจะเอาเหยือกไปให้พวกมันงาบอยู่แล้ว เท่านั้นเองทั้งหมดก็หัวเราะครืนพร้อมๆกันเพราะนายอำเภอเป็นคนมีนิสัยตลกโปกฮาชอบพูดทีเล่นทีจริงอยู่เรื่อยๆจากนั้นที่ดินอำเภอและผู้ช่วยก็ถูกเรียกเข้ามาในห้องนายอำเภอปรากฏว่าทุกคนไม่มีใครเคร่งเครียดมีแต่ยิ้มกริ่มด้วยกันทุกคน โดยเฉพาะที่ดินอำเภอและผู้ช่วยถึงกับเผลอลูบปากตนเองที่หมูหวานถ้วยเบ้อเร่อจ่อปากอยู่เอ่ยเสียงสุดระงับว่า มาเลือนเนี่ยผมขอให้คุณนายบอกผู้ใหญ่เล็กพานางสาวปริชาติคนนี้มาพบผมพร้อมเอกสารประเดี๋ยวผมจะจดให้ได้วัดดีพยักหน้างั้นผมขอตัวครับ ตอนเย็นวันนี้ พลตำรวจพินิจขับมอเตอร์ไซค์แบบรถแข่งซึ่งเป็นของร้อยตำรวจตรีณเดชน์นั่นเองและนายตำรวจหนุ่มเป็นคนซ้อนท้ายบ่ายโฉมหน้าเข้ากวานพระนาง แทนที่จะตรงไปบ้านผู้ใหญ่เล็กเขากลับสั่งให้พินิจจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ใต้ต้นชงโคป่าขอบกวานแล้วทั้งสองก็เดินย้อนมาทางขอบกวานด้านตะวันออกอันเป็นที่ทำกินของชาวบ้าน ส่วนมากจะเป็นที่ไร่ที่นาและที่สวนอันอุดมสมบูรณ์จดตีนดอย ลองไหนว่าจะมากินลาบปลาบ้านผู้ใหญ่เล็กไม่ใช่เหรอทำไมเดินมาทางนี้ล่ะครับ เราถามนายตามตรงนายอยากก้าวหน้าเป็นนายสิบนายร้อยไหมโธ่ถามได้ใครจะไม่อยากล่ะครับโดยเฉพาะนายร้อยผมกำลังเรียนนิติศาสตร์มสท.อยู่ด้วยถ้าจบก็หวังที่กรมตำรวจจะบรรจุให้เป็นนายตำรวจ ได้ข่าวว่าแบบนั้นแหละแต่นายคิดเหรอว่าตำรวจทั่วประเทศที่จบนิติศาสตร์รัฐศาสตร์มีคนสองคน ต้องมีมากมายเพราะฉะนั้นนายจะต้องถีบตัวนายเองให้เด่นให้ดังแต่เด่นดังในทางที่ดีจากนั้นนายก็อาจจะสอยดาวใส่บ่าได้ง่ายขึ้น แล้วทำยังไงครับบอกผมบ้างสิลอง พินิจหันมาถามเบาๆ ทำคดีนี้ให้ปรากฏออกมาว่าใครฆ่าในบุญหลงกับครอบครัวโธ่งมเข็มในมหาสมุทรยังจะง่ายกว่านะลองหลักฐานอะไรก็ไม่ได้สักอย่างในที่เกิดเหตุ นายอ่านคำให้การของปาริชาติลูกสาวคนเดียวของผู้ตายที่รอดชีวิตหรือยังยังครับกลับไปนี่ให้อ่านด้วยครับงั้นลองก็มั่นใจนะสิว่าจะพลิกคดีได้ เรานะมั่นใจและกำลังจะงมเข็มในมหาสมุทรเราเคยพูดกับผู้ใหญ่เล็กไปแล้วเมื่อวันก่อนว่าถ้าทำคดีนี้ไม่คืบหน้าหรือไม่ปรากฏเราจะปล่อยให้ดาวร่วงจากบ่าทันทีหาทำไมลองไปให้คำมั่นสัญญาแบบนั้นเกิดทำไม่ได้ลองจะเสียคนนะครับ พินิจเสียงดังขึ้นไม่รู้ละถ้าเราพลิกคดีนี้ไม่ได้ยังมืดมนอยู่แบบนี้เราจะไขก๊อกตัวเองจริงๆไม่เชื่อนายคอยดูโธ่ พูดลิ้นพันคอตัวเองแท้ๆใช่เรายอมรับก็ถ้าเราไม่ทำก็ให้ลิ้นพันคอตายซะ จะเอายังไงล่ะครับงั้นก็นายจะร่วมเป็นร่วมตายกับเราไหมล่ะครับผมน่ะเอาด้วยแน่ใจนะโธ่ลองผมแค่พลตำรวจนะครับลองเป็นสัญญาบัตรยังไม่กลัวดาวล่วงเลย โอเคงั้นเรากอดคอกันพลิกคดีนี้แหละเราบอกให้นายรู้คร่าวๆว่าคดีนี้สาวลึกดังแน่ครับ ทั้งสองต่างชั้นยศแต่วัยไล่เลี่ยกันจับมือจ้องตาประสานกันแน่นและงานพลิกคดีสำคัญก็เริ่มตั้งแต่วินาทีนั้นโดยที่ทั้งสองไม่ยอมย้อนกลับคงเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆคล้ายกับว่าเบื้องหน้าอาจจะพบอะไรบ้าง กระทั่งเดินกันมาถึงบริเวณทุ่งนาเวิ้งว้างจดตีนดอยก็ต้องชะงักเท้าเพราะเสียงร้องขอความช่วยเหลือดังขึ้นที่ขอบกวาน โอ้ยช่วยด้วยพี่หลง แค่นั้นเองตำรวจทั้งสองก็เผ่นไปทันทีซึ่งอยู่ห่างเพียง20กว่าเมตรเท่านั้นเมื่อไปถึงก็พบชายคนหนึ่งลอยคออยู่ที่น้ำขอบกวานนั่นเองสองมือของชายคนนั้นเกาะพื้นน้ำไว้แน่นแต่ทานน้ำหนักไม่นานแน่สีหน้าที่บ่งบอกความเจ็บปวดหนักเฮ้ยช่วยเร็วณเดชน์บอกเสียงรัวพร้อมทั้งแก้ผ้าผ่อนอย่างรวดเร็วเช่นเดียวกับพินิจจากนั้นทั้งสองก็กระโจนลงไปในน้ำเสียงดังน้ำแตกซ่าไปวงกว้างแล้วทั้งสองก็ว่ายแข่งกันเข้าไปหาชายคนนั้นซึ่งหลุดลงจากเกาะพืชน้ำด้วยอาการหมดแรงพอดิบพอดี สองแรงถึงตัวชายคนนั้นเช่นกันต่างก็ช่วยกันกระชากแขนคนละข้างดึงขึ้นในพ้นน้ำแล้วพยุงตัวพาเข้าฝั่งแม้จะไม่ห่างฝั่งมากนักแต่ถ้าตำรวจทั้งสองไม่กระโจนลงมาช่วยชายคนนั้นคงจะจมน้ำลงไปแล้ว จากนั้นเมื่อถึงขอบกวานตำรวจหนุ่มทั้งสองก็รีบฉุดดึงชายคนนั้นขึ้นไปบนฝั่งโอ้ย ชายคนนั้นยังร้องครวญครางเบาๆหน้านิ่วคิ้วขมวดซึ่งนุ่งกางเกงในเพียงตัวเดียวเท่านั้นเฮ้ยเอกเป็นอะไรบอกมาเร็วพินิจถามเสียงดัง เกี่ยวงงกินน่องอะไรเป็นเกี่ยวงงณเดชน์ถามทันทีเพราะเป็นภาษาท้องถิ่นเฉพาะจึงไม่รู้ความหมายเช่นเดียวกับพินิจ ชายผู้นั้นรีบชี้มือไปที่น่องตนเองหาเป็นตะคริวนี่ว่าเร็วช่วยกันนายตำรวจหนุ่มเสียงรัวแล้วไม่รอช้ารู้ดีว่าตะคริวนั้นควรแก้ไขด้วยวิธีใดพลตำรวจหนุ่มเองก็รู้สองแรงจึงรีบจัดการทันที ครึ่งชั่วโมงผ่านไปชายวัย30เศษร่างกายกลับเป็นปกติลุกขึ้นเดินได้รีบไปคว้าเสื้อผ้าสิ่งห้อยตามง่ามไม้งิ้วไม่ไกลเมื่อสวมใส่เสร็จชายคนนั้นก็รีบกลับมาที่เดิมซึ่งตำรวจหนุ่มทั้งสองนั่งบนของไม้แห้งมองดูอยู่ ผมขอบใจที่คุณทั้งสองช่วยชีวิตเป็นตำรวจใช่หรือไม่ครับ ผู้รอดชีวิตกล่าวเสียงสะท้านพร้อมทั้งปลายตามองปืนกับวิทยุมือถือพร้อมด้วยซองกุญแจมือที่เอวของพินิจใช่ร้อยตำรวจตรีณเดชน์พยักหน้ารับเบาๆพลพินิจรีบถามพี่ชื่ออะไรเหรอลงไปทำอะไรในกวานตะคริวถึงได้จับดีนะที่ผมกับเจ้านายมาเดินเล่นไม่งั้นเสร็จเป็นผีเฝ้ากวานไปแล้วเนี่ย ชายคนนั้นไหว้อีกครั้งแล้วนั่งลงที่ก้อนหินตรงหน้าทั้งสองพร้อมทั้งเอ่ยออกมา ผมชื่อแกนเป็นคนบ้านนี้แหละบ้านอยู่ฟากโน้นมีอาชีพหาปลาในกวานโดยวางตาข่ายใต้น้ำที่นี่เขาเรียกแน่งผมแช่น้ำตั้งแต่เที่ยงจนถึงเดี๋ยวนี้ตะคริวเลยกินครับผมเป็นหนี้ชีวิตคนทั้งสองจริงๆไม่เป็นไรเราเป็นคนเหมือนกันก็ต้องช่วยกันไปณเดชน์เอ่ยอย่างไม่ค่อยจะใส่ใจนักเพราะในใจนั้นครุ่นคิดอยู่แต่เรื่องที่จะหาพยานหลักฐานได้อย่างไรในคดีไฟคลอก4 ศพซึ่งในตำรวจหนุ่มเชื่อ 100% ว่าถูกฆาตกรรมมาก่อน พลตำรวจพินิจถามอีก จะเอายังไงต่อไปละแกนปลาก็ไม่ได้แล้วยังเกือบตายอีก ผมก็คงต้องเลิกอาชีพจับปลาแล้วล่ะครับคราวก่อนก็โดนแหพันขา ตกลงไปในน้ำเกือบเอาชีวิตไม่รอดคราวนี้ตะคริวจับอีกโอ้ยผมคงทำบาปกับปลาที่นี่ไม่ได้คงต้องเดินทางเข้าในเมืองไปเป็นลูกจ้างเขาละครับ ดีแล้วชีวิตใครใครก็รักจริงไหมแกนใช่ครับหมู่สองคนมาเดินเล่นที่นี่ทำไมเหรอ ผมเป็นพลตำรวจไม่ต้องเรียกหมู่นั่นเป็นนายร้อยเป็นรองสารวัตรสืบสวนสอบสวนชื่อณเดชน์เรียกรองหรือว่ารองเดชก็ได้ผมได้ชื่อพินิจ อ๋องั้นผมเชิญไปที่บ้านผม ไปทำไมพินิจถามก็ผมจะเลี้ยงข้าวเย็นสักมื้อเป็นการตอบแทนครับแต่ผมเป็นคนบ้านนอกอาหารที่เลี้ยงก็คงไม่พ้นอาหารที่มีอยู่ตามบ้านคือปลาย่างผมจะทำปลาย่าง ตกลงผมอยากกินยำปลาย่างของพี่แก่นณเดชน์รีบบอก